สวัสดีครับ สวัสดี ผู้ติดตามทุกคนนะครับผม เรามาดู เลขนำโชคกันนะครับผม อันนี้งวดที่แล้วถือว่าหลุดนะครับทุกคน จับคู่ก็ไม่เข้านะ อันนี้ของงวดนี้นะ อันนี้งวดนี้นะ นี่ของเก่า นะครับ อันนี้ของใหม่นะครับผม มา โอเคนะ แคปหน้าจอเอาเลยนะ เรามาดู นี่ ไม่คุย เทียบให้เลย ดีกว่า นะ ตรงนี้นะ ยกกำลัง งวดที่แล้วเข้า7นะทุกคนนะ ไอ้จับคู่ อาจารย์ธนากร ไม่เข้านะทุกคนนะ ที่เข้ามีตรงนี้ อาจารย์เอ นะ สีชาก็ไม่เข้า นี่เลย แปดริ้วก็ไม่เข้านะเข้าแค่เล็กเด่นนะทุกคนนะ งวดที่แล้ว อันนี้งวดนี้ นี่งวดนี้นะครับ นี่ไว้ทีหลังนะ ใบแดงเนี่ย มีใครเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม นี่ของเก่า จับคู่ไม่เข้านะ นี่ของใหม่ ยกกำลังงวดนี้ให้8กับ5นะครับทุกคน8ริ้วให้6 1 3วันนี้6อาจจะมาแรงก็ได้นะทุกคนนะ แล้วก็เดี๋ยว อันนี้ครับ ตรงนี้ เทียบให้ดู งวดนี้ดับงวดที่แล้วดับ6นะครับ10หน่วย ออก9 7 8นะทุกคนนะ อันนี้งวดนี้นะครับ ไอ้ที่แอดเขียนนี่ของเก่านะถือว่าของเก่านะทุกคนนะ ข้างนี้แอดเขียนเนี่ย อันนี้ของใหม่นี่ ของใหม่งวดนี้ดับ10หน่วยไม่มี0ดับ10หน่วย0นะ อาจารย์6นี่อาจารย์6งวดที่แล้ว9 7 8แล้วก็7 7นะ เข้า9นะทุกคน นี่ ข้างล่างเข้า7นะ งวดนี้ นี่งวดนี้ นี่นิวเขาย้อย นิวเขาย้อยงวดที่แล้วไม่เข้านะทุกคนนะ งวดที่แล้วไม่เข้านะ ไม่มีนะ ตรงนี้งวดที่แล้วไม่เข้านะทุกคนนะ นี่ 978นะ แล้วก็77ส่วนตรงนี้จับคู่เข้านะ ใครที่รอมาแคปหน้าจอเด้อทุกคนนะ ผู้เฒ่าป้าแก่งวดที่แล้วก็ไม่เข้าเลยงวดที่แล้ว อันนี้ของงวดที่แล้วนะทุกคนนะ งวดที่แล้ว หลักร้อยหลักร้อยนะ หลักร้อยปลาทองเข้านะทุกคนนะ9นะหลักร้อยนะ นี่เลขท้าย2ตัวไม่เข้าแต่ตรงนี้เข้าหมดเลยเนี่ย ประชาชื่น ดับ6งวดที่แล้วงวดนี้ดับ0นะครับทุกคน งวดนี้ดับ0จ่าอเนกงวดที่แล้วเข้านะทุกคน ตรงนี้นะ อเนก งวดที่แล้วเข้านี่ รางวัลที่1เลขท้าย2ตัวเขาก็ให้7นะ คนนี้3534 อย่าลืมดูตรงนี้นะครับทุกคน การทรงพลังเนี่ย การทรงพลังนี่ก็เข้าดีนะ เลขดาบหลักร้อยนี่ก็ งวดที่แล้วผ่านนะทุกคน ไอ้นี่10หน่วยล่างนี่ก็ผ่าน ข้างบนนี่ผ่านหมดเลยนะ อาจารย์เพชรรุ่งโรจน์งวดที่แล้ว เด่น723นะ ตรงนี้งวดที่แล้วไม่เข้านะทุกคนหลักหน่วย ตรงนี้ก็ไม่เข้า แม่นจริงก็ ออกข้างบนเหนือ เข้า7นะข้างล่างไม่เข้างวดที่แล้ว นี่ กล้องไม่ค่อยดีนะทุกคนนะ เดี๋ยวขยายให้ ไม่ได้ ไม่ได้ก็ จานหนุ่มงวดที่แล้วเข้านะทุกคนนะเข้า9นะ ให้329 ค่าหุ่นงวดที่แล้วเข้านะครับทุกคน ค่าหุ่นเนี่ย เข้า77เข้า77แล้วก็78นะทุกคน ตรงนี้ เอาท่อนนี้ก่อน ตรงนี้งวดที่แล้วไม่เข้านะทุกคนนะ ก็เป็นเลขเด่นเนาะเป็นเลขเด่น อันนี้ นี่งวดที่แล้วเนี่ย นี่เข้าหมดเลย เลขนำโชคออนไลน์ ชุดเดียวเนี่ย งวดที่แล้ว อันนี้หลักสิบเลขท้าย2ตัว มันไปหน่วยข้างบนนะทุกคนนะ อันนี้ดับนี่ก็ผ่านนะทุกคนอันนี้หลุด <coughs> งวดนี้124นะทุกคน ผมบอกชุดเดียวเลยนะ งวดที่แล้ว789เลยนะ ข้างหลังไม่เข้านะทุกคนนะงวดที่แล้วข้างหลังไม่เข้า นี่ข้างหลัง อันนี้งวดที่แล้ว อันนี้งวดที่แล้วเนาะ นี่งวดนี้ อันนี้เข้าตัวกลับนะงวดที่แล้วนะ 78 โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะแอดขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ